สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันเอ่ยนะครับลองเดาดูนะครับ ก็ มาภาษาไทยนะครับอ้าวเอมิมาแล้วการแปรรูปพลังงานบางโอเค เฉลยนะครับเกม New Horizon นะครับ จะมาเล่นเกมกันนะครับชื่อว่าเกม New Horizon นะครับอ้าวลืมแนะนำตัวเฉยสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องคนเหนือพาเล่นเกมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม New Horizon นะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับ ไปกัน เดี๋ยวเรามันโหลดข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เกสกันแล้วกันครับ ในกรณีที่เข้าสู่ระบบด้วยเกสข้อมูลการเล่นเกมของคุณจะได้ถูกบันทึกไว้ในระบบอ๋อได้ ไม่เป็นไรครับ โอเค มาแล้วครับวิดีโอ
ณ กาแล็กซี่หนึ่งในจักรวาลอันไกลโพ้น ดาวแต่ละดวงล้วนมีเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ชุมชนจำนวนมหาศาลขยายตัวอย่างรวดเร็ว ชาวกาแล็กซี่ต่างใช้ชีวิตของตนอย่างสุขเสรี จนกระทั่ง แหล่งพลังงานที่มีเริ่มขาดแคลน วิกฤตการณ์นี้กำลังจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง เพื่อยุติความวุ่นวายนี้ ชาวกาแล็กซี่จึงมีมติร่วมกันให้จัดตั้ง Galactic Energy Network หรือ GEN เพื่อแก้วิกฤตนี้ GEN ขอมอบหมายให้คุณ ออกเดินทางเพื่อค้นหาแหล่งพลังงานใหม่
เนี่ยครับ
และคืนความมั่นคงทางพลังงานสู่กาแล็กซี่
ดาวนี้ใช่ไหมที่เราจะไปโอเค
ในภารกิจแห่งความหวังที่ชื่อว่า New Horizons
มาแล้วครับบทนำนะครับ มาสวัสดีเพื่อน สวัสดีหน่วย New Horizon เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณ เข้าร่วมภารกิจนี้ผมลายเป็นตัวแทนผู้ดูแลเรื่องพลังงานของกาแล็กซี่ ครับนี่เป็นแหล่งพลังงานสำรองของเจนซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสุดท้ายของกาแล็กซี่ก็อย่างที่เห็นพลังงานที่เก็บไว้เหลือน้อยทุกที เอาละเวลาไม่ค่อยถ้าพร้อมแล้วก้าวขึ้นยานและออกเดินทางเลย ตึงตึงตึงไปโอเคครับ มาและแน่นอนครับก่อนเริ่มเกมเราต้องตั้งชื่อนะครับ ผมเลือกก่อนนะ โอเค นะครับเรา ตั้งชื่อว่า เอาเป็น หน่วย เจน หน่วยเจน อ๋อ มัน ไม่ได้ครับ โอเคหน่วย โอเคงั้นเอาเป็นนี้นะครับ งั้นเอาแค่ชื่อ มา คุณคือคนเหนือใช่หรือไม่ตกลง โอเคนะครับ นี่ครับออกเดินทางนะครับกับยานสุดไฮเทคนะครับไฮเทคเนาะ ไฮเทคมากๆนะครับ โอเคครับเดินทางโอ้โหอันนี้ก็เป็นดาวศุกร์พอดีเลยครับดาวศุกร์เล่นมุกแล้วเรา อันนี้คือมันเหมือนดาวที่โดนปิ้งอะไรแบบนี้ครับ มันคล้ายดาวที่มันโดนปิ้งเนาะ โอเคมาแล้วครับ นี่ครับอุ๊ยย่าโอเค มาแล้วครับ
กินนมจืดไหม
แต่ขนาดเจาะไปแล้วครับ โอเคนะครับดินดินโอ้โหดาวดวงนี้มีแหล่งพลังงานเราให้สำรวจและค้นหา อยู่เยอะมากเลยนะครับ สวัสดีผมชื่อดินดินเป็นหนึ่งในทีม Gen Officer ยินดีด้วยครับคุณได้มาถึงดาวดวงใหม่แล้ว นี่เป็น แหล่งพลังงานสำรองของเจนซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสุดท้ายของกาแล็กซี่เราต้องเริ่มสำรวจหาแหล่งทรัพยากรใหม่เพื่อกู้ วิกฤตพลังงานที่กาแล็กซี่ที่เราเผชิญอยู่ในขณะนี้ คนเหนือคุณต้องการให้ผมแนะนำกระบวนการผลิตพลังงานทั้งหมดหรือไม่ ใช่ครับเริ่มกันเลย งั้นอันดับแรก คุณคนเหนือ ลองเลือกพิกัดสักแห่งบนดาวดวงนี้เพื่อเริ่มสำรวจดูนะครับ นี่ครับเราได้บ่อมานะครับ เอมิดีมากคุณค้นพบบ่อน้ำมันแล้ว แต่เราตักเอาน้ำมันดิบพวกนี้ไปใช้ทันทีไม่ได้หรอกนะ ฉันชื่อเอมิฉันมี หน้าที่แนะนำให้คนเหนือรู้จักความมหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยี เอาล่ะเรามาทำบ่อน้ำมันดิบนี้ให้ประโยชน์โอเค อาจจะสำรวจสำเร็จยินด้วยคุณค้นพบแหล่งน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างแท่นขุดนะครับ ค่าสร้าง100นะครับ ได้มาแล้วครับ โอเค เราก็จะกดรับรางวัลนะครับเราได้ มานี่ครับ ใครอะ เอาผู้เชี่ยวชาญเวนดี้ได้เข้าร่วมทีมพัฒนาเราของคุณแล้ว นักเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เวนดี้นักสำรวจสาวเซนแรงใช้สัญชาตญาณในการสำรวจเพียงมองแค่แวบเดียวก็รู้เลยว่าจะเจอแหล่งพลังงานหรือไม่ โอเคครับ เฮ้ยคนเหนือ เราขุดน้ำมันดิบขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จแล้วเราจะนำมันไป ผลิตเจ็คและกาแล็กซี่ก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง เดี๋ยวก่อนสิไล่ เราจะเอาน้ำมันดิบ ไปกรอกเครื่องผลิตไฟฟ้าไม่ได้นะจากนี้คนเหนือต้องสร้างโรงกลั่นน้ำมันแล้วแปรรูปน้ำมันดิบให้ใช้งานได้ก่อนเอาล่ะเรามาลองกันเลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ ลองเลือกโรงกลั่นน้ำมันดูสิ มานะครับ อ๋ออันนี้แล้วเราจะแบ่งเป็นตอนนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราได้โรงกลั่นน้ำมันมาแล้วครับ นี่ มาแล้วครับได้มาแล้ว เราเลเวล2แล้วนะครับ ว้าวคนเหนือสามารถผลิตพลังงานสำเร็จรูปได้แล้ว เราชื่อลิสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าขายพลัง และตอนนี้เราก็มีพลังงานพร้อมขายแล้ว เอาล่ะ เราอยากให้คุณคนเหนือส่งน้ำมันยานอวกาศให้กับเจน วิกฤตพลังของกาแล็กซี่อยู่ในมือคุณแล้วค่ะ โอเค มาแล้ว เรากดขายนะครับ ก็คือในการขายเนี่ยมันจะมียานอยู่นะครับ ถ้าเรากดไปเนี่ยเราเนี่ยสามารถขายอะไรได้ โอเค เราจะลองขายกันนะครับ แล้วก็กดขายนะครับวันนี้ยานเนี่ยก็จะขึ้น